มีเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เราไปใช้ครับ ก็คือเฮา วางแล้วว่าสิเอาเพากว้างเท่าใดนะครับ นับไปแล้ว เพราะว่าตัวนี้เส้นเนี่ย เส้นที่เฮานับนี่ ระยะเนาะครับ เฮาก็จับปั๊บขึ้นมาจั่งซี้ ให้ลูกมันตึงๆ นะครับ ลูกมันตึงๆ มาจั่งซี้ มันเทียบใส่กันนะครับ ตึ๊บ มันก็สิตรงเป๊ะ เฮาก็สิบ่ได้นับ บ่ได้นับซุกตานะครับ บ่ได้นับทุกรอบนะครับ แล้วก็มัดแฮง เฮาก็มัดไป แล้วเฮาก็ยกขึ้นอีกกันเนาะครับ ตรงก็ยก ให้มัน ลูกมันตรงๆ ปั๊บ มันก็สิมีเส้นนี้เป็นไกด์ไลน์ให้เฮานะ เฮาจะบ่ได้นับตลอดนะ ยกขึ้นปั๊บ มันก็สิตรงกันตลอดนะครับ เพาแหก็สิส่ำกันนะ เฮ็ดไปจนเวียนพู้นนะครับ มัดไป